วัสดีค่ะ วันนี้ใน knowledge land เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ ห้า ความเชื่อเกี่ยวกับอวัยวะเพศหญิงของเราค่ะ เป็น ห้า ความเชื่อที่ไม่จริงนะคะ ไม่ถูกต้องแต่เราเชื่อกันค่ะ ความเชื่อที่หนึ่งค่ะ ความเชื่อที่ได้ยินบ่อยๆเลยนะคะว่าเราจะต้องใช้สบู่พิเศษหรือว่าสารเคมีเพื่อที่จะล้างทำความสะอาดช่องคลอดทำความสะอาดอวัยวะเพศหญิงของเรานะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่จริงเลยค่ะ เพราะว่าทุกร่างกายของเรานะคะ ก็จะมีระดับ พี เอช อยู่ตรงช่วงบริเวณอวัยวะเพศนะคะ เป็น พี เอช โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ยังมีแบคทีเรียบางชนิดด้วยค่ะ ที่ฆ่าเชื้อได้เป็นแบคทีเรียดีค่ะ หากคุณใช้สบู่แรงๆ หรือน้ำหอมกลิ่นแรงๆ หรือสบู่ที่มีเคมีมี glitter นะคะ จะทำให้แบคทีเรียเหล่านั้นตายได้ค่ะ อีกอย่างการใช้เคมีแรงๆ จะทำให้ระดับ พี เอช ที่เรามีกันอยู่แล้วโดยเฉพาะปกติของเราเนี่ยนะคะ จะรบโดนรบกวนได้ค่ะ แล้วก็ยังมีโอกาสมากเลยนะคะ ที่จะติดเชื้อได้ค่ะ ความเชื่อที่สองนะคะ ที่ไม่จริงเลยค่ะ เกี่ยวกับช่องคลอดก็คือ ถ้าคุณตกขาวหมายความว่ามีการติดเชื้อหรือช่องคลอดของคุณไม่แข็งแรงค่ะ ตกขาวมีหลายประเภทนะคะ แล้วหากตกขาวของคุณมีลักษณะใสไม่เหนียวเหนอะหนะหากไม่ทำให้คุณมีอาการคันใดๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นรุนแรงนะคะ ก็เป็นตกขาวที่ปกติค่ะ เมื่อใดก็ตามที่ร่างกายของคุณฮอร์โมนของคุณถูกรบกวนในระหว่างรอบเดือน หรือตอนที่คุณกำลังตกไข่ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาก่อนที่จะมีประจำเดือนนะคะ ช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่มีแนวโน้มตกขาวของคุณจะมีมากขึ้นค่ะ หากการตกขาวที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาอะไรกับคุณ ก็แปลว่าช่องคลอดของคุณไม่มีการติดเชื้อใดๆค่ะ เป็นเรื่องปกติค่ะที่จะมีตกขาวนะคะ ความเชื่อที่สามค่ะที่ไม่จริงเลยนะคะ ก็คือว่าหากเยื่อพรหมจารีของคุณไม่บุบหรือไม่สลาย หมายความว่าคุณเป็นสาวบริสุทธิ์ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เยื่อพรหมจารีนี้ไม่มีความหมายค่ะ มันเป็นเพียงเนื้อเยื่อบางๆ ซึ่งมีอยู่ที่ทางเข้าช่องคลอดของผู้หญิงเรานะคะ และการออกกำลังกายบ่อยๆ เช่น การขี่จักรยานยนต์ ยิมนาสติก กีฬาประเภทใดๆ ก็สามารถที่จะทำลายเยื่อพรหมจารีของคุณได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ มีผู้หญิงอีกหลายคนเลยค่ะ ที่ไม่มีเยื่อพรหมจารี หรือเยื่อพรหมจารีไม่สมบูรณ์ค่ะ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่บริสุทธิ์ค่ะ เนื้อเยื่อเฉพาะนี้ไม่มีความหมายและไม่มีคุณค่าใดๆ ที่จะพิสูจน์ได้ว่าผู้หญิงบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ค่ะ ความเชื่อที่สี่ค่ะ ที่พวกเราทุกคนก็ได้ยินกันมาบ่อยๆนะคะ กรณีมีเพศสัมพันธ์ซ้ำๆ จะทำให้ช่องคลอดหลวมค่ะ สิ่งนี้ผิดค่ะ เพราะช่องคลอดของเราประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อค่ะ เนื่องจากอิทธิพลของฮอร์โมนนะคะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง หรือเมื่อใดก็ตามที่เราคลอดบุตรค่ะ หรือมีอารมณ์ทางเพศนะคะ กล้ามเนื้อเหล่านี้ก็จะยืดค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มีอารมณ์หรือว่าไม่ได้คลอดบุตรนะคะ กล้ามเนื้อเหล่านี้ก็จะคงตึงแล้วก็ยังแน่นค่ะ ดังนั้นนี่จึงเป็นความเชื่อที่ผิดค่ะ ที่จะบอกว่าช่องคลอดหลวมเมื่อมีเพศสัมพันธ์เป็นประจำค่ะ ความเชื่อที่ห้าค่ะ ช่องคลอดหรืออวัยวะเพศหญิงที่แข็งแรงต้องไม่มีกลิ่น นี่เป็นคำกล่าวที่ผิดค่ะ แล้วก็เท็จอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าร่างกายของทุกคนมีกลิ่น จากกระบวนการเหงื่อหรืออิทธิพลของฮอร์โมนนะคะ ทำให้เกิดกลิ่นที่เป็นกลางๆค่ะ ให้กับช่องคลอดของคุณค่ะ นี่เป็นเรื่องปกตินะคะ คุณไม่จำเป็นต้องใช้สบู่หรือน้ำหอมเพื่อกำจัดกลิ่นค่ะ ระหว่างรอบประจำเดือนของคุณหรือฮอร์โมนที่ขึ้นลงนะคะ บางครั้งก็จะมีกลิ่นมากหน่อย บางครั้งก็จะมีกลิ่นน้อยลงนะคะ หากไม่มีกลิ่นเหม็น คุณก็ไม่จำเป็นต้องได้รับการรักษาใดๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ